พามาดูต้นนี้ค่ะ Jose Buono หรือบางคนจะเรียกว่าจอร์ซบรูโน่นะคะ นี่ลายดีดีนะคะ อันนี้คือแบบเรามาดูระบบรากน้องแล้วที่เราแบบว่า เอ่อจับเปลี่ยนกระถางนะคะ แล้วตัดยอดออกไปแล้วจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยก็คือแทงตาออกมาด้านข้างนะคะ จนมีใบประมาณแบบ ห้าหก ใบแล้วแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการขยายพันธุ์น้องกันนะคะ โดยการแบบตัดตรงนี้นะคะ แล้วก็แยกต้นออกมาเพื่อที่ตาด้านล่างของตอนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกแตกมาใหม่อีกหลายๆเอ่อหลายๆต้นเลยนะคะ มาทำการเอ่อตัดต้นกันนะคะ เพื่อขยายพันธุ์ค่ะ มาดูกันค่ะ เทวัสดุออกนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะเห็นโครงสร้าง ตัวด้านล่างเขานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อโอเค ยังมีตาไม้อีกเพียบเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะตัด ท่อนนี้ออกมาเลยนะคะ อืม ตัดเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวปล่อยให้แผลแห้งก่อนนะคะ ถ้าใครมียาก็ ทายากันแผลเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไปดูวัสดุลงปลูก ต้นนี้กันค่ะ ว่าต้องใช้วัสดุปลูกแบบไหนนะ ส่วนตอนะคะ เราก็ทำการ บำรุงนะคะ ใส่วัสดุปลูกใส่ปุ๋ยบำรุงลงไปนะคะ อันนี้เราจะเว้นตรงแผลเอาไว้ ตรงนี้นะคะป้อมเหลือ เหลือฝั่งนี้ไว้นะคะ เพราะว่าป้อมจะ ฝั่งนี้มันมีตาไม้อยู่นะคะ ตรงโคนนะคะ มันก็จะสามารถแบบแตกออกมาได้เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ค่ะ เราก็จะไม่ได้ตัดออกมาเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีการแบบ เอ่อตัดยกยอดออกมานะคะ แล้วก็เหลือตาข้างเอาไว้อีกหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันแทงออก เติมวัสดุปลูก ลงไปค่ะ อย่าลืมปุ๋ยบำรุงนะคะ ต่อต้นพันธุ์ของมันจะแตกตาไวมากค่ะ บำรุงดูแลดีๆค่ะ เราจะลองก้นกระถางนะคะ ด้วยมะพร้าวสับชิ้นใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็วัสดุปลูกของเรา ตัวนี้นะคะมันจะใช้เป็นสองอย่างก็คือมะพร้าวสับเล็กกับขุยมะพร้าวนะคะ ช่วงแรกตัวนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเติมลงไปเล็กน้อยประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเติม อันนี้เราจะเติมปุ๋ยลงไปเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยเอ่อปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ที่อัดเม็ดมานะคะ เราจะเติมลงไปใต้กระถางแบบนี้นะคะ ก็ประมาณแบบเอ่อหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็กลบด้วยมะพร้าวสับเล็กน้อยนะคะ เราค่อยวางนะคะ วางยอดเขาลงไปแบบนี้นะคะ เราจะไม่เราจะไม่ได้แบบวางเอ่อวางวางปุ๋ยด้านด้านบนหรือว่าให้มันติดรากนะคะ คือเราจะเอาขุยมะพร้าวทับไปอันนึงนะคะ ให้รากมันลงไปกินนะคะ แล้วก็วางจัดวางไว้ในตำแหน่งกลางกระถางนะคะ กลางกระถาง คือ Jose Buono หรือจอร์จบรูโน่ตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นเอ่อเป็นไม้เลื้อยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเหลือไว้ฝั่งนึงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวตัวนี้ค่ะ เราจะนำไปขึ้นหลักนะคะ อ่าเราก็จะเติม วัสดุปลูกลงไปค่ะ พอจัด ได้มุมแล้วนะคะ เติมวัสดุปลูกลงไปเลย ช่วงแรกนะคะ ใบเขาค่อนข้างใหญ่ค่ะ ต้นไม้ประเภทนี้เนี่ย เดี๋ยวเราใช้ตัวก้านลูกโป่งนะคะ ดามใบไว้ก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะให้น้องแบบรากน้องจะได้วิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ไม่โอนเอ็นเวลาลมนะคะ ช่วงนี้ก็คือลมเริ่มมาแล้วด้วย นะ อ่า เติมลงไปนะคะ แล้วก็ กดๆขอบกระถางให้ตึงมือเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ต้นมันอยู่ทรงได้ดีนะคะ อ่า แบบนี้เลย นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเราจะต้องรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ แล้วก็วางไว้ในบริเวณร่มลำไรนะคะ จะต้องรดน้ำน้องให้ชุ่มเลย วางไว้ในบริเวณร่มลำไรค่ะ พอรากเดินดีแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆปรับแสงน้องให้มันเข้มขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็หาพื้นที่หาพื้นที่ที่มีแสง พอเหมาะกับต้นนะคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยืดยาวนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการขยายพันธุ์นะคะ คือตัดท่อนตัดยอดออกมานะคะ อันนี้คือเราตัดยอดออกมา หลังจากที่เรายกยอดไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ตาข้างมันก็จะแตกออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาทำการตัวนี้นะคะ ก็คือตัดออกมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ต้นนี้คือลายดีๆนะคะ นี่นะคะอ่าลองไปทำกันดูนะคะ เผื่อใครมีต้นไม้ประเภทนี้อยู่ก็นำวิธีการนี้ไปดูแลต้นไม้กันนะคะ